วิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 หน่วยการเรียนรู้ที่ 2 เรื่อง วัฏจักรชีวิตของสัตว์ หน้า 39 กิจกรรมลองทำดู โยงเส้นจับคู่ ภาพสัตว์ตัวเต็มวัย กับไข่หรือตัวอ่อนของสัตว์ให้ถูกต้อง ภาพที่ 1 กบ โยงเส้นไปที่ข้องอ ภาพที่ 2 ไก่ โยงเส้นไปที่ข้อกอ ภาพที่ 3 ผีเสื้อ โยงเส้นไปที่ข้อขอ ภาพที่ 4 แมลงสาบ โยงเส้นไปที่ข้อคอ หน้า 46 แบบฝึกพัฒนาการเรียนรู้ที่ 2 ดูภาพและตอบคำถามให้ถูกต้อง ข้อ 1 จากภาพมีสัตว์อะไรบ้าง คำตอบ ยุง กบ แมลงสาบ และสุนัข ข้อ 2 นำหมายเลขในภาพของวัฏจักรชีวิตของสัตว์แต่ละชนิด เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้อง วัฏจักรชีวิตของยุง คือ หมายเลข 1 หมายเลข 8 หมายเลข 12 และหมายเลข 3 วัฏจักรชีวิตของกบ คือหมายเลข 4 หมายเลข 6 และหมายเลข 10 วัฏจักรชีวิตของแมลงสาบ คือหมายเลข 2 หมายเลข 11 และหมายเลข 7 วัฏจักรชีวิตของสุนัข คือหมายเลข 5 และหมายเลข 9 ขอให้นักเรียนเรียนรู้วิทยาศาสตร์อย่างมีความสุข สวัสดีค่ะ